อ่าแผ่นยาว เอาได้ สิบแปดเนาะ ห้าแผ่นบ่
การเปลี่ยน คุณลงมาจากคุณเองยังไงครบหมดมีคุณคุณเอ็มคิวหายิ่งดาก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเก็บเครื่องมือก่อน เดี๋ยวเอาเครื่องมือไปฝากไว้บ้านพ่อนิดกันเด้อ ไม่มีที่เก็บเครื่องมือ ไปฝากไว้ก่อน อ่ะอีกแผ่นหนึ่งบ่ มันเลอะอยู่บ่ตอนนั้น พอดีบ่ ลองเอาตัวนี้ไปเทียบบ่ดูมันห่างส่ำใด นี่มันแปดสิบเจ็ดหรือว่าแปดสิบหกนี่แหละ พอได้อยู่บ่ คืออยู่บ่ก็คือเนาะ ตัดไม้ซะเนาะ เดี๋ยวไปตัดเอานี่ก่อนนะท่าน โอ้
เดียวบ่
ฮะ แปดสิบแปด แผ่นเดียว โอ้มันต้องมีอีกแผ่นหนึ่งเลยใส่ทั้งเทิง
ตอนในโทรศัพท์เจ้าวินาทีเอ็นหน้าเอ็นหลัง มุนไปหาสมุดแล้ว
เสมอกับแจนี่อยู่บนนอกบัดนี้ <laughs> แจแจแจเจ้านี่เอาขึ้นอีกสุดแล้วบ่ คือบ่ซ้ำหมู่ฮะ ฮะได้การนำรถแหละ อืมแบบนี้ อืมแผ่นยาว ลองพาดดูว่ามันเสมอกันอยู่บ่เนาะบัดนี้ ได้การอยู่บ่ ได้ใส่อีกแผ่นหนึ่งเลยเนาะ
ระวังบันไดเด้อจะได้เด้อ เก่งได้เป็นเหรียญได้
เอาเอาเลย
แน่มันพอดู มันมาเมนปะไหนมันควรไปหา
โอ้ล่มตายแล้วบ่นี่
โล่ได้นอน
โอ้ โดนพายนะ
ถ้าทำเนี่ยได้ มีความสุข มันตาลงหันเลยตาบุตรไม่ได้ฮักเจ้าได้
อืม
เออ
ตัวเรื่องเยอะบ้างกินนิ่งว่า
แล้วแต่แล้ว หน่วยแหง
อืม อ่ะ อีกแผ่นหนึ่งมืออื่นยังใส่ มือนี้เอาซ้ำนี่ละ
เออมืออื่นจังไซมันค่ำแล้วมันจะนั่งค่ำมันจะนอนรับได้แล้วเนาะแล้วเนาะ
รับแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราก็เนาะ
เมาเลย ไอ้โลกก็มีตัว
แม่นตะกี้ยังโล่งโจ้งอยู่เนาะ
ลื่นเหรอ
ใส่ตัวไหนอีก นี่อีกบ่ โอ้ เข้าท่า อืมเด็กการ เดี๋ยวเก็บของ อืม
พอแล้ว ไม่รู้ ก็เบิ่งเขาแล้วเขาสิลูกกู ซอยเขาเก็บอุปกรณ์ กระลัง ฮะ แม่นเขาเก็บใส่กระลังก่อน ซอยเขาเก็บใส่กระลัง ใส่กระลังเพิ่นหันคำตีคำเติม
เดี๋ยวปนงไปซื้อกับคุงกับข้าวตอนเช้าไม่ได้ล็อกบ้าน
นั่นแหละเขาจะอยู่ดูวัวควายด้วย
เออ เออ
ดูควายควายหกดูก็ไปเรา
เดี๋ยวบัด มาฮอดเอ้าลังของเข้าไปใส่ เขาเอาไปแล้วได้ไปน้ำเขาแล้ว
แน่นอนเนาะ
เอายังเฮ็ดบัดนี้เฮา
ตั้งใจเนาะ
เอาที่เด้อ ข่อยจะปลาไม่ต้มมื้อเช้า ปลาไม่ต้มมื้อเช้า
เจ้าเสียวปลามาให้ต้มเจ้าเสียวปลามาแต่ไส
เงินละ
อยู่เฮือน
โอ้ ก็นะ
ปลาอยู่เฮือนมันมีเนาะ
นี่
มันงมไม่แล้ว
นี่ไหน
โอ้ ปลาเฮือนเรามี
เงิน ปลาอยู่เงิน
จะเฮ็ดเลยได้จะเฮ็ดพ่อได้ไรต้มต้มได้ไร
ขั้วมา
อืม
ถามมาตรงแรกมาเลยมาตอน
อืม มาฮอดก็ป้อนกินเลยนะ
แกอะไรบ่
ไม่ได้เป็นมือมือพวก
เออเดี๋ยวรู้ต้มให้กินดอก
ไม่ยากเลยตอนมาทั้งเบ็ดโลก
อืม
เลื่อยจังไดก็น่าเลื่อยค่ะ
เอากลับ
เอามาไอ้นี่เอา
เอากลับทั้งหมด ไปฝากบ้านตานิดไว้
ดินสอใส่ไปในกระล่างคนหลดเลยเนาะ
ตะปูตะปูเอาไว้ ไว้นั้นตะปู ตะปูไว้นี่ละ เออเนี่ยใส่บ่ได้คุณพ่อเอาเอาเออเอาไว้ใส่รถอย่างเดียวตัวนั้น ไปใส่รถรถตัวนั้น ไงโพด อืม โอ้ต้นไม้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นก่อนเดี๋ยวสิจัดการ เอออุยุอญะอยู่ต้นไม้นี่แท่งตาแท่งดากอยู่ กิ่งบงม่วงนี่
บังไปเลย
กิ่งมันนี่นะแท่งแต่ตาข่อยนี่ย่างไปย่างมานี่ เดี๋ยว
ซอยแต่นิดโลเบก
ปานบ้านตะนิดแท้